แม่หมูเข้ามาตอบกลับแบบนี้ค่ะหลังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่ากลัวลูกทอดทิ้งคาดว่าน่าจะหัวอกเดียวกันกลายเป็นเรื่องราวให้ชาวเน็ตได้ซุบซิบนินทาไปต่างๆนานาค่ะคุณผู้ชมสำหรับดราม่าของแม่หมูที่ unfollow IG นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าแม่หมูเนี่ยมีปัญหากับใบเฟิร์นหรือเปล่าซึ่งแม่หมูนะคะก็ออกมายืนยันแล้วว่าไม่ได้กด unfollow IG ใครสงสัยเป็นที่ระบบรวนค่ะและไม่มีปัญหากับใบเฟิร์นแน่นอนตนเองก็ทำได้แค่อยู่เฉยๆพูดอะไรมากไม่ได้และหลายคนค่ะก็คาดเดาไปอีกว่าแม่หมูเนี่ยอาจจะน้อยใจที่ลูกชายช่วงนี้ติดแฟนมากไปหรือเปล่าเพราะสองแม่ลูกเนี่ยรักกันมากค่ะและอยู่ด้วยกันตลอดพอลูกมีแฟนเนี่ยก็เหมือนว่าโดนถูกแย่งความรักก็เป็นไปได้ค่ะซึ่งนี่ก็เป็นแค่เพียงการคาดเดาเท่านั้นนะคะต่อมาค่ะแม่หมูก็โดนถล่ม IG อย่างหนักนะคะว่าอยากให้ใบเฟิร์นได้เลิกกับนายณภัทรจะได้ไม่ต้องมาเจอดราม่าแบบนี้ค่ะและอีกมากมายนะคะจนแม่หมูเนี่ยต้องปิด IG ในคอมเมนต์นี้ค่ะและเรื่องราวค่ะเริ่มบานปลายไปกันใหญ่ค่ะจนแม่หมูต้องออกมาโพสต์ชี้แจงว่าตนเองเป็นคนบล็อกนายและใบเฟิร์นเองรวมถึงทีมงานของลูกด้วยค่ะเพราะว่าเวลาเห็นแล้วเนี่ยอยากจะเข้าไปยุ่งกับงานของลูกกลัวอดใจไม่ไหวก็เลยบล็อกทุกคนที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะซึ่งหลังจากที่แม่หมูออกมาชี้แจงนะคะก็มีกระแสต่างๆมากมายทั้งดีและร้ายแต่มีคอมเมนต์หนึ่งค่ะที่ดูเหมือนจะถูกอกถูกใจแม่หมูคาดว่าน่าจะหัวอกเดียวกันค่ะโดยคอมเมนต์นี้ค่ะบอกว่าสิ่งที่แม่หมูเป็นตอนนี้คือสิ่งที่หนูกลัวเพราะหนูเลือกที่จะอยู่กับลูกมากกว่ามีผู้ชายคนใหม่เพราะรักลูกมากทั้งที่ทำใจไว้ว่าลูกจะต้องมีชีวิตของตัวเองแต่หนูก็ทำใจไม่ได้อยู่ดีเพราะเราอยู่กับเขาตลอดเวลาพอเขามีคนรักมันทำให้หนูรู้สึกแย่รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งเพราะความคิดมันจะวนเวียนว่าลูกเคยอยู่ตรงนี้ลูกเคยทำอะไรเล่นพูดคุยกับเราตรงนี้แต่ตอนนี้มันเหมือนว่างเปล่าเพราะชีวิตเรามีแต่เขาแต่พอไม่มีเขาเราก็จะเหงาทั้งที่รู้แต่ก็ทำได้แต่ทำใจแต่มันกลับทำให้เรากลายเป็นซึมเศร้าเพราะความรักที่เรารู้และเข้าใจลูกและมันก็ยากที่จะทำใจอยู่ดีเพราะชีวิตลูกเพิ่งเริ่มแต่ชีวิตเรามันเริ่มใหม่มันยากมากกับความรู้สึกเป็นแม่ซึ่งด้านแม่หมูค่ะดูเหมือนว่าจะเข้าใจหัวอกชาวเน็ตคนนี้ดีนะคะแต่ทำได้เพียงตอบกลับไปว่าอยากเขียนตอบนะคะแต่กลัวว่านักข่าวเนี่ยจะเอาไปเขียนต่อนั่นเองค่ะ คาดว่าความคิดเห็นของชาวเน็ตรายนี้น่าจะถูกอกถูกใจแม่หมูค่ะแต่แม่หมูตอบกลับได้เพียงแค่ว่าอยากตอบกลับนะคะแต่กลัวนักข่าวเอาไปเขียนข่าวต่อ